เร็วครับเรียนเร็วเลยเร็วเลยวิ่งเลยครับ เร็วสิครับเรียนอย่าทำตัวให้เป็นน้ำที่เต็มแก้ว ทุกคนสมัยที่หมวดอยู่ชายแดนโอ้หมวดเหนื่อยกว่านี้เยอะแยะเอาเร็วเลยด้านหลังว่ายังไง นะผู้หมวดไม่อยากจะจวกแล้วฮะ เอาเร็วเลยตัวแทนน้ำยืดมีไหมตัวแทนน้ำยืดไม่มีธนินยาอยู่ไหมธนินยาไม่อยู่โอ้โหอย่างงี้จวกเลยทั้งหมดเป็นพื้นท่าเตรียม เตรียมนี่เร็วนักเรียนเร็วอย่าให้หมวดโมโหครับผู้หมวดไม่อยากจวกพวกเราเลยจวกอะไรหมวดร้องไห้ทุกทีเลยครับเรียน5 ครั้ง โอ้ยไม่เสียงไม่ดัง500 ครั้ง
500 ครั้ง
500 ครั้งไว้ไม่ทัง5,000 ครั้ง
5,000 ครั้ง
เริ่ม
1
โอ้โห
2
เอาแม่บ้าน3 คนข้างหลังทำอะไรกันโอ้อับสวยอีกแล้วเอาเร็วเลยเร็วเร็ว
หมวดฟัง นะ วินัยเรา ตอนนี้ ไม่ได้เรื่อง นะ สอนไปแล้ว เอาใช้บ้างดิ นะ ฉะนั้น คืนนี้ ไม่ต้องนอน เอา อง สกายไดเวอร์เต็มตัว เยี่ยม
ทั้งหมดฟัง พวกเรากินกันเสียงดังมาก ดังนั้น อ่านทุกอย่างทั้งหมด จะกินรวมหรือจะกินแยก เลือกเอา เชิญรับประทาน ชยินอยู่ไหน ผู้หมวดไม่มีอะไรจะให้ ทานให้หมดนะ ครับ
เช้านี้ทุกคนทำความสะอาดได้ดีมาก ผู้หมวดไม่ขออะไรมาก ขอหนึ่งยิ้ม จะมีผู้บังคับบัญชามาให้โอวาททุกคนตั้งใจฟังด้วยนะครับ นายศอยู่ไหมครับ เดี๋ยวมาพบผู้หมวดด้วย
ทำการระบบกัญชาทั้งหมดแถวตรง ตามระเบียบครับ
นะวันนี้ใช้เวลาไม่นานนะ ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดแถว ตรง วันนี้ก็มีกรรมมาฝากนะใครเก่งภาษาไทยออกมาหนึ่งคนสิ เอาแบตหมดไปไหนหมด ไว้ก่อนหน้ามา เจอพวกเราใหม่
ทั้งหมดฟัง ฟัง วันนี้ผู้หมวดมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ มีเพื่อนเรายังไม่มารายงานตัว ชุติมาครับชุติมาล่าครับมายังครับชุติมาล่า
แปลกใจ ปอดแอเกินไป หรือเปล่า อึดอัดจะตายแล้วเรา ได้แต่เฝ้ามองเธอมันนั่งละเมออย่างนี้ดังคนไม่มีน้ำยาอยากบอกกับเธอก็ไม่กล้า ที่แอบรักเธอมามันใช้เวลานานไปแล้ว ยังไงวันนี้ต้องบอกให้เธอรู้สักทีเธอยิ่งรอชาตินี้ไม่มีทางแค่พูดไปก็คงจะไม่ถึงตายหรอกมั้ง ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน ให้มันรู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ รักมันล้นมันเต็มหัวใจ ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ ให้มันรู้ไปเลยตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า ดี มันดีกว่าถ้าพูดไปเพียงแสดงออกมาถึงความในใจ แล้วเธอคิดยังไงตัวฉันเต็มใจที่จะรู้ ยังไงวันนี้ต้องบอกให้เธอรู้สักทีถ้ายิ่งรอชาตินี้ไม่มีทางแค่พูดไปก็คงจะไม่ถึงตายหรอกมั้ง ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน ให้มันรู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ รักมันล้นมันเต็มหัวใจ ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ ให้มันรู้ไปเลยตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า ยังไงวันนี้ต้องบอกให้เธอรู้สักทีเธอยิ่งรอชาตินี้ไม่มีทางแค่พูดไปก็คงจะไม่ถึงตายหรอกมั้ง ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน ให้มันรู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ รักมันล้นมันเต็มหัวใจ ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ ให้มันรู้ไปเลยตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา ให้มันรู้ว่าเธอไม่สน รู้ว่าใจทั้งดวงจากคนหนึ่งคนจะไม่มีผลอะไรกับเธอ รักมันล้นมันเต็มหัวใจ ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ ให้มันรู้ไปเลยตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า
ชุ เรามีอะไรจะบอก วันศุกร์นี้เจอกันนะ
ก็ไม่เห็นจะต้องเก็บไว้ ให้มันรู้ไปเลยตอนนี้ว่าเธอมีใจหรือเปล่า